จากการ สาธยาย ธรรม ที่ออกจากพระโอษฐ์ของพุทธองค์ในเรื่องอริยสัจสี่ หรือเสียง ธรรมชาติ เสียงคลื่น เสียงที่อยู่ในอากาศ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ที่เกิดจาก คลื่นโทรศัพท์มือถือ คลื่นโทรทัศน์ คลื่นวิทยุ ในความถี่ ต่างๆกัน ในมือถือก็มี คลื่น ที่ในเมืองไทยเราก็ใช้กันมีอยู่สองระบบ เก้าร้อยกับ พันกว่าเนี่ย มีสองระบบ ความถี่ของคลื่น ที่อยู่ในอากาศ ก็ใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นตัวนำ ส่วนเสียงพูด เสียงอธิบาย คำสอนที่ออกจากพระโอษฐ์ ก็เป็น